สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่PlutoStarChannelนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม JU-ON นั่นเองนะฮะดองไว้นานต้องขออภัยด้วยวันนี้กลับมาแล้วนะฮะ เกมที่ไม่ค่อยอยากจะเล่นแต่ก็ต้องเล่นนะฮะ กด วันนี้ก็ค้างไว้ตรงลิฟต์นะดองไว้เป็นเดือนเฮ้ยหมากูตกใจ อยู่ดีมันก็มาหาเรางง นะ เฮ้ย ลิฟต์ มีเสียงตึ๊ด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 นะ เปิดลิฟต์มาแล้วคงไม่มีอะไรนะฮะ หมาเห่าจังเลยมันต้องเห็นอะไรแน่ๆนะเฮ้ย เฮ้ยหมาเข้าไปแล้ว เราก็ตามไป แล้วไงต่อ เฮ้ยมีเสียงหมาโอเค อ้าวจบแล้ว เวน สรุปดองไว้ทำไมเนี่ยลงลิฟต์ก็จบเลยนะ ก็ต้องรอ ด่าน2กันเลยทีเดียว empty ไม่มีอะไรเลยนะ collect item ด่าน2ฮะ Abandon Hospital ด่านแรกจบไปมาก จบไวมาก ด่าน2คงไม่จบไวแบบนี้นะผมว่างั้น เดินมาในโรงพยาบาล มีเสียงเด็กเดินว่ะ คงจะเป็นไอเด็กนั่นแหละไอเด็กนั่นชัวร์นะ คงไม่ใช่ใครที่ไหนน่าจะเป็นไอเด็กเวนนะ อุ้ย รู้สึกว่าเราจะเป็นหนึ่งในญาติของเอริกะ นะฮะดูจากในรูปแล้วมันมีรูปของเอริกะด้วย ทำไมมีเสียงโทรศัพท์ด้วยนางพยาบาลไปไหนหมด ครูจันนอนนะเอ้ยเสียงเด็กเดินนี่มันก็เดินตลอดเลย เปิดไฟขึ้นมา โอ้โหมีอะไรนะมี ไฟฉายพร้อมเสียบ โอเคไปลุยกันเลยนะนี่ก็เป็นด่านที่2นี่มันเสียงดังอะไรเนี่ยไม่มีผู้คนตอบรับมันเลยเหรอแล้วทำไมมีเด็กวิ่งอยู่รอบๆตลอดเลย นางพยาบาลทำอะไรเนี่ยฉันต้องไปดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มิกิ นะตัวละครที่เราจะได้รับบทในวันนี้ ไปลุยกันเลยเฮ้ยประตู โอ้ยเสียงกระจกแตก เสียงโทรศัพท์เบา เงียบไปละ นะคงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้แย้มดู เสียงโทรศัพท์เอ้ยเฮียเอ้ยมันเดินผ่านกูอีก เด็กเวร นะฮะ เบาไปแล้ว เออ โน301คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงกระจกแตกแล้ว ฮะ ช่างมันเถอะไปหันไป แล้วไปไหนอะครับ ไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วยดิ ไม่เคยเล่นเกมนี้บอกดิเฮ้ยเหี้ยเอ้ย เด็กนี่มันก็ซนจังเลย เดินนะเดินไปข้างหน้า frame rate อยู่ที่40กว่าๆนะเดินช้ามาก เฮ้ยนั่นหาไฟฉายปะ คงเป็นหาไฟฉายนะ คงไม่มีอะไรโผล่มา อ๋อกระบอกไฟฉาย อีกอันนึง เจ็บ ได้แบบก้อนหนึ่ง spare battery เนี่ย หัน แล้วไปไหนต่อ ห้องนี้ปะ ดูงี้น่าไปดู spoil ก็ดีนะ เพราะไม่มีอะไรหรอกในนั้น นะ ไปไหนดีไปไหนดี คงไม่กลับที่เดิมหรอก301อ๋อ มีโทรศัพท์มาจากห้อง301โอเคเราต้องเข้าไปชัวร์ เตรียมรับมือ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอ้ยเสียง มีเสียงอะไรอะ ไปที่เตียง ไม่มีอะไรเนี่ย เอ้ย ใคร เข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่มีอะไรนี่เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอาอีกแล้วเล่นกูอีกแล้ว มันจะไม่มีอะไรนี่นะ ไม่มีแบตเตอรี่ให้เราเก็บด้วย เกลียดตอนเปิดประตูมากเลยฮะ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค แล้วต้องไปไหนอะเนี่ย นั่นมันก็ เคาน์เตอร์ ไม่มีอะไร นะ ไปไหนดีไปไหนดี โอ้ไฟฉายเร็วเร็วเร็วเก็บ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 เฮ้ยมีอะไรเนี่ยเส้นผม เฮ้ย อะไรอะไร โหทัศน์ สูงไปคือมันคืออะไรอะ ลิฟต์ หมายความว่าไง ตึกร้าง มีหุ่น บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้เป็นโรงพยาบาล ใช่ไหม เฮ้ยเหมือนมีเงาอยู่ข้างหลังตู้ด้วย เออเอาดับไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เออ ยังมีเส้นผมอยู่ตรงนี้ด้วย อะไรก็ไม่รู้โอ้ย แป๊บนึงขอเก็บนี่ก่อนนะ คงไม่หันไป เดี๋ยวค่อยเข้าไปเพราะผมรู้ว่ามันกำลังชักชวนให้เราเข้าไปอยู่นะ แต่แบตเตอรี่ต้องพร้อมก่อน โอเค ก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วเฮ้ย แล้วรู้สึกว่าประมาณว่าอะไรอ่ะมันเมาส์มันช้าก็ ถามเข้ามาได้ในแฟนเพจนะเดี๋ยวผมจะสอนปรับนะเข้าไปไม่มีอะไร คงไม่มีมั้ง นะ โอเค ไปทางไหน เฮ้ยแมวดำแมวดำ แมวเข้าไปแล้วตามแมว ตามแมวแหละนะ เพราะว่าพวกฉากอะไรพวกเนี้ย มันจะแบบเขาเรียกอะไรเป็นตัวนำทางให้เราอะฮะ พาเราไปหลอนเฮ้ย เหี้ย มาเหมียวอะไรตรงนี้เนี่ยเหี้ยโอ้ยวูบเลยกู เอา อะไร ปิด มีเครื่องหนึ่งเหรอ ทางขวาทางขวา ซื้อหูฟังมาใหม่ <laughs> ไม่ขอบอกราคาแล้วเอ้ยมันปิดเอง หมายความว่าไง ออกมานอกห้องแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ฮะ แม่หลอกให้เราเข้ามาโห มาเหมียวใส่ มีไหมมีไหมไม่มีไม่มี โอเค ไปไหนต่อแล้วเนี่ย มันก็วนอยู่ที่เดิมแค่นี้ฮะ ไม่ได้ ช่วยหาอะไรเลย ฮะ เฮ้ยอะไรโดดยังไม่ใช่ โทรศัพท์ดังอีกแล้ว บ่อยมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเด็กนี่แม่ง ทำกูสะดุ้งหลายรอบแล้ว จากห้องไหนวะจากห้องไหน มันไอ้แม่เนี่ยแหละตัวแกล้งเลย รับโทรศัพท์ก่อน โอ้โหเสียงนี้ใช่เลยเสียงแม่มัน เฮ้ยอะไรอะเก็บ เฮ้ยมันคืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหันตามไปหันตามไปเฮ้ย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 หันตามหันตาม หันก่อนนะหันก่อน ถ้าไม่หันเดี๋ยวโดนฆ่า ลุกขึ้นมาคงไม่เจออะไรนะ เฮ้ยไม่มีเสียงอะไรด้วย เอาแล้วเก็บยังอ่ะ ไปไหนต่ออ่ะ ทางขวาแล้วมั้งเอา เฮ้ยมีอะไรมีอะไร ไอเด็กเวรเข้าไปในนั้น โอ้ตามมันไปใช่ไหมเนี่ย เขียนจริงเลย ตามไปตามไป ก็เรียนรอดอครับหัวเกรียนโทษที <laughs> อย่าแซวอย่าแซวเรื่องนี้อย่าแซวนะเรียนรอดอ ชีวิตม.ปลายแค่นี้หนีทหาร แหมชวนกูเข้าไปละมันคงไม่เหมียวใส่กูนะ รับมือ โอ้ยเหี้ยเอ้ยแมวอีกแล้วมีชิ้นส่วนอะไรให้เก็บเนี่ย มันต้องเป็นปริศนาสักอย่าง เจ็บแล้ว Scribble Fragment เป็นรูปนะเป็นรูป โอเคหันไป ไม่มีอะไรเก็บ ถ่านไฟฉายเหลือเพียงน้อยนิดห้องนี้ล็อก เปิดไม่ได้ เฮ้ย เมาส์หลุดกรอบ ใจเย็นใจเย็น ไม่มีใครอยู่ในโรงพยาบาลเลยนะฮะ โอ้กระจกกระจก เอ้ยเอาอีกแล้วนำตัวนำไทยละ เด็กเวรนั่น โอเคให้เราไปชั้นล่าง ชั้นล่างชั้นล่าง จะเล่นให้จบ แบบเลยก็แล้วแต่อันนี้ผม ต้องขอดูสภาพจิตใจนะรู้สึกว่าเริ่มชินใช่ไหมแล้วเล่นเกมผีไปเยอะ SCP นี่เหี้ยกว่านี้เยอะฮะในความคิดผมนะ JU-ON มันก็น่ากลัวอยู่แล้วเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย เหี้ยแม่มัน เฮ้ย เฮ้ยจับมือกูอีกไอ้เหี้ยตาม่วงด้วยเฮ้ย ไปไปเหี้ยไป ไปดิไปไป แหม ส่งลูกมาล่อจะหลอกกูว่างั้นเถอะโถก็จิ๊บจิ๊บ เนี่ยจิ๊บจิ๊บ ไอ้ที่ผมมาแบบตึ้งอย่างเงี้ยอันนั้นน่ากลัวกว่าอันนี้มันโผล่มาไม่ค่อยน่ากลัวเลย ไอ้จับมือเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย นะชั้นบนชั้นล่าง นะ ชั้นบนชั้นล่าง อ้าวไม่รู้เหี้ยชั้นบนแล้วกัน นะขึ้นชั้นบนไว้ก่อน เขาบอกว่าขึ้นที่สูงได้เปรียบครับเนี่ย ใครไม่รู้แม่งพูด อ๋อได้แบตเตอรี่ ดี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  โอเคเก็บแบตเตอรี่กันนะ ตึงดึง นะ ห้องล็อกโหหลอกให้คุณมาแต่ก็ดีฮะหลอกไม่ได้หลอกหรอก <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้แบตเตอรี่มาใช้นะ1อัน อันนี้มันเปิดได้ไหมน่าจะเปิดไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไร นะลงไปชั้นล่างกันดีกว่า ประตูเล็กนี่ประตูอะไร เปิดได้รู้สึกพวกนี้จะเปิดไม่ได้นะ ไปเนี่ยเสียงเด็กเดินอยู่ข้างล่าง โอเค นะ ถ้าเราปรับเมาส์ไม่เป็นแล้วเราเล่นเนี่ยครับ ปัญหามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะทำให้ เอ้ย โอ้มีเส้นผมมาบัง มันจะทำให้เราเนี่ยครับเสีย แบตเนี่ยเสียแบต ฟรีๆเพราะว่ามันเลื่อนเมาส์ช้านั่นเองนะ ทำไมผมถึงกล้าเล่นเกมนี้ผมอยากเพิ่มยอดวิวให้ วิดีโอ <laughs> channel นะใครดูก็ ไม่ละรีบๆไปเดี๋ยวตาย นะ ก็เห็นเขาบอกว่าเล่นเกมนี้แล้วยอดวิวจะพุ่งนะ <laughs> เขาชอบดูคนกรี๊ด <laughs> ก็ผมชอบเล่นเกมผมไม่ชอบเล่นเกมผีโดยการส่วนตัวไม่ชอบมาก นะ ได้แบตเตอรี่อีกแล้วดีมากดีมาก น่าด่านนี้น่าจะยาวนะแบตเตอรี่เยอะมาก เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม เปิดได้เปิดได้ ไปต่อ มันคงไม่มีอะไรโผล่มานะ โอ้ยตกใจเลย มีเส้นผมบังประตูไว้นะ หันซ้ายกัน แล้วก็หันหลังเฮ้ยเส้นผมตึมเลย นะ โอ้โห มัน รู้สึกว่า โดนฆ่าหมดเลยหรือเปล่านางพยาบาลเนี่ย นะฮะ เส้นผมยังเยอะเยอะมาก นะ เราก็ต้องเดินไปตามนี้แหละครับมันชักชวนให้เราเดินไป ด่านนี้จะจบเช่นไรอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นเลย แต่มันไปถูกตลอดอันนี้เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะน่าจะเข้าใจระบบเกมแล้วมันไม่ได้ยากอะไรครับแค่เราเดินแล้วมันจะนำทางไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะเปิดละ เข้าไปเข้าไปไม่มีอะไร เฮ้ย อุ้ย ให้เปิดโลงศพเหรอ อ่ะเปิดเปิด เปิดเปิดเขย่าเขย่า อะไรไปข้างๆปะ ไม่มีอะไร อันนี้มันดิ้นได้ เปิดด้านนี้กัน ไม่มีอะไรนะ แล้วเนี่ย ทำไมเปิดไม่ได้ เข้าไปด้านในได้ไหมไม่ได้เหรอ อ๋อหาไฟฉายเก็บเก็บ มันหลอกให้เรามาป่ะเนี่ย เฮ้ยกุญแจกุญแจอ๋อเปิดไม่ได้มันไม่มีกุญแจ เอาละ rooftop key อ๋อ โอเคได้เขาเรียกนะ ชั้นอันนี้ละนะชั้นเขาเรียกอะไรชั้นหลังคาหลังคา ไป ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีไหมมีไหมไม่มีไม่มีไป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  นะก็ กลัวๆอยู่บ้างนะฮะก็ตกใจไปหลายรอบแล้วแต่รอบที่ผีไอ้ผีแม่มาตอนนั้นไม่น่ากลัวนะฮะไม่เท่ากับด่านแรกเท่าไหร่ด่านแรกนี่โอ้โหแม่ง อีเหี้ย เดินมาอย่างกับแมงมุมแล้วเป็นคนกลัวแมงมุมเดี๋ยวแล้วนะฮะ อย่าแกล้งผมนะใครแกล้งผมด้วยแมงมุมนี่ฆ่าเลย <laughs> ล้อเล่นเนี่ย แมงมุมตัวเล็กไม่ค่อยกลัวตัวใหญ่กลัวฮะ ถ้าเห็นนี่หดหัววิ่งหนี <laughs> เฮ้ยโอ้ยมันบัง เอาออกเอาออกไป มันต้องมีแรงเอาออกไปอยู่แล้ว นะเนี่ยกดไงอ่ะ อ้าว ดันไปทางนู้น โอเค เอาไม่ได้เหรอ มีเสียงใครเดินด้วย หมายความว่าไง ไม่กูไป ไล่กูไปไหน ฮะ เมื่อกี้กดได้อยู่เลย อ๋อนี่ไง โอ้โหเอื้อมไปเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมาอย่างกับซอมบี้เหี้ย รีบเปิดประตูรีบเปิดเอ้ยเขย่า โอ้ติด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 เฮ้ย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 เร็ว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 มิกิเร็วเร็วอีมิกิอีมิกิอีมิกิเดี๋ยวมันก็ไม่รอดหรอก ปิดประตูปิดประตู เอ้ยโอ้โหเหี้ยแม่ง สัตว์ไปไปไป ไปสักทีฮะ ยังอยู่ยังอยู่ ตอนนี้มิกิหลอนเต็มที่ฮะมิกิ สั่นประสาทสุดๆมีอะไรในนี้ไหมไม่มีฮะไปขึ้นไปข้างบน เรื่อยๆขึ้นไปฮะ อีเด็กนั่นขึ้นไปแล้ว นะ พันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะในความรู้สึก โอ้โหลูกบอลมันจะให้กูลื่นใช่ไหมกูรู้นะกูรู้นะ นะ ถ้าใครเคยฟังสกิลลิกไอเพลงอะไรอ่ะนี่มันเป็นลุงอ้วนขายติม <laughs> โยนลูกบอลลง ลุงอ้วนทำไมไม่ลื่นฮะเห็นลุงอ้วน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะฮะแล้วก็เดินแล้วก็วิ่งต่อได้ อ๋อมันต้องมีอะไรสักอย่างละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่าง cutscene แบบนี้ หมายความว่ายังไง เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปค่อยๆก้าวมิกกี้เฮ้ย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 อะไรอะ เฮ้ยเส้นผมเส้นผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดอ้าวตายเลย โดนฟาดทีเดียวตายเลย แล้วไปเริ่มตรงไหนอะเนี่ย retry ตายเฉย เส้นผมฟาดมือแค่เนี้ยนะ เฮ้ย โห มาเจอกันใหม่ part หน้าครับรู้สึกว่าลืม save ด้วยโอ้โหไม่เล่นใหม่อ่ะจริงๆ เจอกันใหม่ part หน้าเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับเย้